คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ผมรีวิวไฟฉาย 2 รุ่นนี้ให้ได้ชมไปแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวไฟฉายรุ่นนี้ให้ได้ชมกันครับ ตัวนี้ก็จะเป็นงานของ Iwachi เช่นเดียวกันนะครับ จะมีฟังก์ชันเสริมขึ้นมาคือจะมีโคมไฟตรงนี้ติดตั้งขึ้นมาพร้อมไฟกระพริบฉุกเฉินครับ รุ่นนี้จะเป็นรหัสที่เรียกว่า GE-566-DIM ครับ ให้ดูดีไซน์การออกแบบครับ เขาจะดีไซน์การออกแบบมาเหมือนกันนะครับในส่วนของตัวไฟฉาย Iwachi เนี่ยครับให้มีขนาดที่พกพาใช้งานได้สะดวกคล่องตัวครับ ปรับมุมให้แสงต่างๆ ได้ ตัวฐานหลอดกับตัวโคมนี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับแข็งแรงทนทานแน่นอน ระบายความร้อนได้ดีครับ ติดตั้งในส่วนของตัวหลอดที่เป็นเลเซอร์ LED มาให้เหมือนกันนะครับมันเลยให้ความสว่างได้สูงมากครับตัวแบตก็ติดตั้งมาให้สูงถึงระดับ 6,000 มิลลิแอมป์ท่านใช้งานได้ยาวๆเลยครับตัวสวิตช์ของรุ่นนี้จะแยกมา 2 ปุ่มนะครับสวิตช์ปุ่มนี้เปิดใช้กับไฟหลักครับเป็นไฟหน้าตัวนี้ครับเป็นโหมดไฟแรงสูงนะครับกดครั้งแรกปรับซูมได้เมื่อปรับซูมสปอตจะกลมเข้มมากครับอันนี้จะเป็นข้อเด่นของในส่วนหลอดเลเซอร์ LED นะครับสปอตมันจะกลมมากทีเดียวครับกดอีกทีนึงเป็นไฟสว่างปกติครับกดอีกทีนึงเป็นโหมดไฟกระพริบกดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นการปิดครับแต่ตัวนี้สามารถกดค้างได้นะครับเดี๋ยวผมกดค้างให้ได้ชม เมื่อผมกดค้างนะครับตัวไฟมันจะค่อยๆหรี่ลงมานะครับท่านเลือกความสว่างได้ตามต้องการครับเนี่ยผมกดค้างแล้วครับตัวไฟมันจะค่อยๆหรี่ลงหรี่ลงเห็นไหมครับจะเบาลงแล้วครับอันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับผมปรับซูมอยู่นะครับถ้าผมกดเร่งอีกทีนึงตัวไฟก็จะค่อยๆเร่งกลับขึ้นมาแล้วครับท่านก็เลือกความสว่างได้ตามต้องการนะครับจะหรี่มากหรือจะเร่งมากท่านก็กดเลือกได้เลยครับหรือจะกดเป็นระบบโหมดก็ได้ครับก็มี 3 โหมดการใช้งาน สวิตช์นี้จะเป็นในส่วนของตัวโคมไฟข้างครับอันนี้จะเป็นตัวแสงสีขาวครับเมื่อเปิดไฟก็จะมีแสงเป็นเพื่อนกับเราในยามค่ำคืนนะครับถ้ากดต่อเนื่องอีกทีนึงจะได้เป็นไฟกระพริบฉุกเฉินครับอันนี้จะเป็นข้อที่เพิ่มขึ้นมาของเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับมีความพิเศษในส่วนของโคมไฟข้างพร้อมไฟกระพริบฉุกเฉินตรงนี้เลยครับกดปิดกดเปิดได้ตามต้องการครับสามารถกดพร้อมกันได้นะครับในส่วนของตัวไฟหน้ากับตัวไฟข้างตรงนี้ติดขึ้นมาคู่กันได้เลยครับเราก็เลือกใช้ได้ตามความต้องการนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนครับการชาร์จไฟของรุ่นนี้ก็ง่ายนะครับจะเป็นพอร์ตชาร์จแบบ Type C เหมือนกันนะครับ เปิดให้ได้ชม จะมีพอร์ตชาร์จแบบ Type C เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นเลนส์เปลี่ยนแสงมาให้ 2 เลนเหมือนกันครับ พร้อมฝาครอบเลนส์เลือกเป็นแสงสีเหลือง หรือแสงสีน้ำเงินใช้งานได้เลยครับ แต่ความพิเศษของรุ่นนี้ตัวอะแดปเตอร์เขามีสายมาให้ 2 เส้นนะครับ อันนี้จะเป็นสาย Type C สู่ Type C ส่วนสายตัวนี้จะเป็น USB สู่ Type C นะครับ อันนี้จะเป็นสายชาร์จ ท่านเสียบเข้าไปที่อะแดปเตอร์ของท่าน แล้วก็ไปเสียบชาร์จกับไฟบ้านได้ครับ อันนี้จะเป็นสายที่เสียบชาร์จไฟนะครับ แต่ถ้าสายตัวนี้ครับ มันจะใช้งานเป็น power bank ได้ด้วยนะครับ ไฟฉายรุ่นนี้นี่คือออกแบบมาพิเศษ ท่านเสียบเข้าไปแบบนี้เลยครับ ในพอร์ตชาร์จเหมือนกัน แล้วก็ไปเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ครับ ที่เป็นหัว Type C นี่จะเป็นข้อเด่นของไฟฉายรุ่น 566 DIM รุ่นนี้เลยครับ ความพิเศษใช้งานเป็น power bank ได้ มีเลนส์เสริมมาให้ครบเหมือนกันครับ มีสายมาให้ 2 เส้น สายคาดศีรษะก็มีมาให้ครบเลยครับ ท่านก็เลือกใช้งานได้ตามความต้องการนะครับ ไฟฉาย 3 รุ่นนี้เป็นไฟฉายคาดหัวแบบแรงสูงคุณภาพดีของ Iwachi เลยครับ